ในขนาดนี้ทุกคนก็ไปจากพี่เอทีละคนทีละคน แล้วเรายังยืนหยัดอยู่เหมือนเดิมไหมครับหรือยังไงครับ
เราว่าไงครับ
ยังอยู่กับพี่เอครับผมยังอยู่กับพี่เอครับผมฮะ
ครับสบายใจยังไงบ้างอยู่กับพี่เอ
ก็ผมว่าพี่เอก็ช่วยดูแลตั้งแต่แรกครับผมก็เหมือนเราก็รู้จักกันมานานแล้วเราก็เหมือนแบบเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรเงี้ยก็ อยู่แบบนี้ก็โอเคครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม
เห็นล่าสุดหมากก็ไปแล้วอีกคนนึงเขาได้มาชวนมาอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ได้ชวนหรือไม่ได้อะไรครับผมว่าก็เป็นความคิดของแต่ละคนละกันผมก็ไม่ขอแบบออกความคิดเห็นอะไรเยอะแต่ผมยังอยู่กับพี่เอครับผม
เราแอบหวั่นไหวไหมครับเวลาเขามา
เขาได้มา
ทยอยออกมาทีละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออคน
ก็ไม่นะเราก็ยังรู้สึกว่าพวกเขาก็เป็นเพื่อนเราเหมือนเดิมอะไรก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นหน้าที่การงานของเขาประมาณนั้นครับ
เขาได้มาปรึกษา เขาได้มาปรึกษาไหมคะก่อนเขาจะแบบตัดสินใจไม่ต่อเลย
ก็ไม่มีใครปรึกษาครับผมว่าก็แล้วแต่คนละกันอะไรเงี้ยครับ
เคนหนักแน่นกับพี่เอมากแค่ไหนนะตอนนี้
ผมก็เต็มที่นะฮะผมก็เต็มที่ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เอครับผมพี่เอก็เหมือนเดิมก็ยังน่ารักยังดูแลกันเหมือนเดิมครับ
เขามีท่าทีหมดกำลังใจบ้างไหมครับแบบเอ้ยคนเป็นน้อง
ผมว่าพี่เอเขาก็ทำหน้าที่ดูแลทุกคนต่อไปครับผมว่าชีวิตก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้าพี่เอเขาต้องมีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม
เหมือนช่วงเขาเจอปัญหาหนักๆเรา ให้กำลังใจเขายังไงมั้ง
ก็มีตอนที่เจอกันตอนถ่ายโฆษณาอะไรเงี้ยก็คุยก็ ไม่ส่วนใหญ่จะแบบไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องนี้ซะมากกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นแบบเรื่องปกติคุยกันเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้เรื่องส่วนแบ่งของเราเราหักกับพี่เอยังไงบ้างคะบางคนเขาบอกพี่เอหักถึง50%หรืออะไรอย่างเงี้ยเรา
อ๋อก็ปกติครับ 30% เหมือนเดิมครับตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ครับผม
เคนของเคนเป็นสัญญาใจหรือว่าสัญญาลงลายลักษณ์อักษร
ก็มีลายลักษณ์อักษรด้วยครับ
อ๋อนานขนาดไหน
เหลือกี่ปีคะ
กี่ปีเลยกี่ปีครับ
อะครับ
เคนเซ็นกับพี่เอ5 ปีครับผม
ตอนนี้เหลือกี่ปีคะ
น่าจะ3ครับ3 ปี2 ปีประมาณนี้ครับผม
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีแน่นอนไม่มีแนวโน้มอะไรเลย
ก็ผมยังดีครับยังดีกับพี่เออยู่ครับผมไม่มีอะไรครับผม
ครับผมเปลี่ยนเรื่องหัวใจหน่อยยังไงมีสาวๆยังไงไหมเออ
ไม่มีครับช่วงนี้ไม่มีใครเลยครับผม
เออ
ว่างว่างมากเลยครับผม
โสด โอ้
ว่าอย่างนี้เปิดรับไหมครับพี่
เหงาไหมเหงา
<laughs> ก็ถ้ายังไม่มีใครเข้ามาครับผมครับ
เออก็ยัง happy กับชีวิตโสด
ก็ยัง happy อยู่ครับก็ตอนนี้ก็ผมว่าก็มีเวลาทำอะไรเยอะดีครับผม
มีคนเห็นมาสงกรานต์เราควงผู้หญิงไปกินสุกี้ตรงห้วยขวาง
ผมว่าอาจจะไปเล่นเสร็จแล้วก็ไปกินกินกันมากกว่าอะไรเงี้ย
เห็นบอกไปกันแค่สองคน
จริงเหรอไม่นะไม่นะก็ไปกันหลายคนอยู่ครับผม
เห็นเขาเห็นกันสองคนเองนะเราไปกับผู้หญิงเออ
เพื่อนสองคน
จริงเหรออาจจะเป็นช็อตนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จริงๆเขาเป็นใครคะคนนี้
อาจเป็นเพื่อนๆในกลุ่มอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรพิเศษแน่นอนครับผม
ครับผมแล้วตอนนี้หัวใจว่าง100%พูดอย่างนั้น
100% ครับผม ว่างว่างว่าง
อ่า
อ่า <laughs> โอเคไหม
ครับผม
โอเคโอเคครับ
โอเคครับ